สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย เหรียญพ่อท่านคงนะครับ วัดธรรมโฆษณ์ ปีห้าสองนะครับ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะครับ ราคา สองร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เหรียญพ่อท่านคงนะครับ วัดธรรมโฆษณ์นะครับ ปีห้าสองนะครับ อำเภอสิงหนครนะครับ จังหวัดสงขลา ราคา สองร้อย บาท สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือคอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องร้านพระด้วยนะครับ และอย่าลืมชม อี พี ก่อนหน้าด้วยนะครับ ที่ทางช่องเราได้ลงไปนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่องบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ร้านพระ ดอทคอม นะครับ เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม มีให้เลือกกันเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพ่อท่านคงนะครับ วัดธรรมคตนะครับ ปีห้าสองนะครับ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะครับ มาฝากกันนะครับ ราคา สองร้อย บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านพระมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ